สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูพิพิธภัณฑ์ที่ฟินแลนด์กัน ว่าแตกต่างหรือคล้ายคลึงกับพิพิธภัณฑ์ที่ไทยเราอย่างไรบ้าง ขอบอกก่อนเลยนะคะ รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกเพศ ทุกวัย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ อี พี วันนี้เสนอตอน พิพิธภัณฑ์ในต่างแดน และที่พูดถึงก็คือพิพิธภัณฑ์ที่เมือง Oulu ประเทศฟินแลนด์นะคะ โดยการจัดแสดงภาพในพิพิธภัณฑ์นั้นนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ส่วน ในส่วนแรกนี้ก็คือจะเป็นประวัติของเมือง Oulu นะคะ ซึ่งในส่วนพิพิธภัณฑ์ตรงนี้จะเท้าความตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเมือง Oulu เลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆ ในเรื่องของการทำมาค้าขายนะคะ เรื่องของสิ่งก่อสร้าง รวมถึงเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในแต่ละยุคในแต่ละช่วงของเมือง Oulu นะคะส่วนอีกฝั่งด้านที่สองนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตเรื่องของสัตว์นะคะ เอ่อ เรื่องของธรรมชาติ แล้วก็เรื่องของการแต่งกาย การทำอาหารนะคะ ของชนชาวฟินแลนด์นะคะส่วนพิพิธภัณฑ์ด้านบนนะคะก็จะเป็นเรื่องราว เอ่อ เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิวัฒนาการการออกแบบบ้านนะคะ ภายในบ้านการตกแต่งร้าน แล้วก็เรื่องร้านขายยานะคะ ว่าเขาสมัยก่อนนั้นเขามีการจัดวางร้านค้าอย่างไรนะ แล้วก็มีความสำคัญมาถึงปัจจุบันนี้อย่างไรนะคะ และส่วนอีกฝั่งสุดท้ายคือชุดที่สี่ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ โรงเรียนนะคะ โรงเรียนแล้วก็ อืม เรื่องของเงินตราที่ใช้ในประเทศฟินแลนด์นะคะ จากมาร์กมาเป็นยูโรนะคะ แล้วก็เรื่องของ อ่า โบสถ์ความเชื่อนะคะ ที่ ที่เมือง Oulu แล้วก็เป็นภาพตั้งแต่สมัยอดีตมาจนถึงปัจจุบันที่บอกถึงวิวัฒนาการของตัวเมืองและก็สิ่งก่อสร้าง เห็นหรือยังคะว่าพิพิธภัณฑ์มีความสำคัญทำให้ตัวเรานั้นเข้าใจถึงประวัติความเป็นมาและรากเหง้าของความคิดและการพัฒนาในเรื่องของการดำเนินชีวิตการแต่งกายเรื่องเสื้อผ้าความเป็นอยู่ของชนชาวฟินแลนด์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเรียนรู้อยากจะเข้าใจวัฒนธรรมของชาวฟินแลนด์ก็ต้องเข้าใจและมาศึกษาพิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายเบื้องหลังความเป็นมาว่าทำไมคนฟินแลนด์ถึงเป็นคนมัธยัสถ์ทำไมเขาถึงเป็นคนขี้อายและคนเป็นคนที่รู้จักใช้จ่ายไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ หวังว่า อี พี นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนและผู้ที่สนใจจะมาท่องเที่ยวที่เมืองฟินแลนด์นะคะ หากถูกใจฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดในการนำเสนอ ก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย